เมื่อเลือดที่ไหลเวียนอยู่ในตัวมนุษย์ได้งอกออกมาจากร่างกายและแปรสภาพเป็นต้นไม้ก่อนผลิดอกออกผลกลายเป็นผลไม้เลือดในขณะร่างกายที่เป็นภาชนะค่อยๆซูบผอมจนกลายเป็นมัมมี่กรอบแห้งวันนี้ลุงเท็ดพาสปอยหนังผลไม้เลือดมนุษย์ Blood Bubble Bushes หนึ่งในคลังสยองของจุนจิ อิโต้ Collection เตรียมใจไว้ดีแล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ เบื่อไหมที่กำลังฟังเพลงฟินๆ ฟังเรื่องผี หรือฟังสปอยหนังที่กำลังถึงฉากผี แต่ดันเจอโฆษณามาขัดจังหวะให้เสียอารมณ์ ลุงเท็ดขอแนะนำ YouTube Premium ในราคาถูก 69 บาทต่อเดือน จากปกติ 209 บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ คุณภาพเสียงที่ดีกว่า สามารถปิดจอขณะเล่นได้อีกด้วย ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานสำหรับท่านที่มีอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาอยู่กับเราได้ สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า 129 บาทให้เลยฟรีๆ เพียงแค่สแกน ID Line ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดสนใจ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ลุงเท็ดรับประกันว่าได้ชัวร์ไม่มัวนิ่มสำหรับท่านที่ใช้บริการร้านอื่น ก็สามารถย้ายมาใช้กับพวกเราได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา NF Theater นะครับ เปิดเรื่องมาที่คู่รักหวานชื่นอันไซและคานาเดินทางมาพักผ่อนหย่อนใจในป่าลึกแต่รถดันเสียกลางทางบริเวณที่ห่างไกลผู้คนจึงออกเดินเท้าเพื่อขอความช่วยเหลือแต่ก็พบว่าตัวเองหลงอยู่ในหมู่แมกไม้ที่หน้าตาเหมือนกันหมดกระทั่งพยายามหาทางออกนานกว่า1 ชั่วโมงก็เจอเข้ากับกระท่อมหลังหนึ่งภายในนั้นเต็มไปด้วยเด็กผู้ชายท่าทางแปลกๆเมื่ออันไซเอ่ยถามว่าพวกเธอมาทำอะไรกันที่นี่และพยายามขอยืมโทรศัพท์เพื่อติดต่อกู้ภัยแต่กลับถูกมองด้วยสายตาเย็นชาและบอกก็ไม่มีของแบบนั้นในที่แบบนี้หรอกอีกฝ่ายจึงเปลี่ยนไปถามถึงเส้นทางลงจากภูเขาทว่าเหล่าเด็กๆกลับไม่ให้ความร่วมมือและเอาแต่หัวเราะคิกคักสร้างความไม่ชอบมาพากลแก่ทั้งคู่จึงตัดสินใจออกเดินทางต่อในทันทีประเด็นคือหลังจากเดินออกมาได้ไม่นานกลับถูกเด็กทั้งสี่สะกดรอยตามอย่างกระชั้นชิดแววตาทะมึงทึงส่งผลให้อันไซเริ่มรู้สึกไม่ชอบใจและตวาดใส่ว่ามีปัญหาอะไรเลยเหล่าเด็กๆตอบกลับด้วยการทำร้ายร่างกายคานะด้วยแส้วัชพืชทันทีที่พวกมันได้กลิ่นคาวเลือดที่คอจู่ๆก็เกิดอาการบ้าคลั่งและมีเขี้ยวแหลมงอกออกมาจากปากก่อนกระโจนเข้าไปดื่มเลือดเธอจนอิ่มหนำอย่างไรก็ตามอันไซและคานะสลัดพวกมันหลุดออกมาได้โดยที่หญิงสาวยังตกใจกับพฤติกรรมแปลกๆของเด็กเหล่านั้นไม่หายรวมไปถึงอันไซที่เข้าไปช่วยเธอก็ถูกกัดด้วยเช่นกันซึ่งทั้งคู่คิดว่ามันเป็นการกลั่นแกล้งที่แรงเกินไปจากนั้นพวกเขาก็ลี้ภัยไปเจอบ้านร้างที่ชโลมไปด้วยคราบเลือดเต็มผนังและถนนเมื่อลองเอาไม้เขี่ยดูก็พบว่าในเลือดนั้นมีวัตถุบางอย่างที่คล้ายเปลือกผลไม้ แม้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหมู่บ้านแห่งนี้แต่เนื่องจากไม่มีทางเลือกที่ดีกว่าจึงต้องเสี่ยงเข้าไปขอความช่วยเหลือจากคนในหมู่บ้านเป็นโชคดีของทั้งคู่ที่พบเข้ากับชายคนหนึ่งโดยบังเอิญอันไซจึงถือโอกาสขอยืมโทรศัพท์เพื่อติดต่อไปยังศูนย์กู้ภัยอีกฝ่ายดับฝันด้วยการบอกว่าน่าเสียดายที่ผมไม่มีของแบบนั้นก่อนสังเกตเห็นแผลที่คอของคานะจึงเชิญให้ทั้งคู่เข้าบ้านเพื่อทำแผลแล้วก็แนะนำว่าตัวเองชื่อมาสุดะพร้อมกับเปิดเผยให้ฟังว่าเด็กพวกนั้นไม่ใช่คนในหมู่บ้านแห่งนี้และอ้างว่าตัวเองอาศัยอยู่ที่นี่เพียงลำพังผมไม่รู้ที่อยู่ชัดเจนของพวกเด็กเกเรหรอกนะแต่ก็เคยเจอบ้างเป็นครั้งคราวหลังมาสุดะทำแผลให้คานะจนอาการดีขึ้นก็ชักชวนให้พักค้างแรมด้วยกันเนื่องจากการเดินป่าในยามวิกาลจะเพิ่มความเสี่ยงให้พบเจออันตรายเป็นเท่าทวีคูณและเด็กพวกนั้นอาจย้อนกลับมาเล่นงานพวกคุณอีกเมื่อไหร่ก็ได้แม้อันไซจะเห็นด้วยแต่ก็ยังไม่ไว้ใจอยู่ดีอย่างไรก็ตามทั้งสามร่วมวงทานมื้อเย็นโดยมาสุดะเสิร์ฟเครื่องดื่มคล้ายไวน์องุ่นแก่ทั้งคู่อันไซหลอกถามประวัติเบื้องต้นว่าคุณมีเหตุผลอะไรที่ต้องดั้นด้นมาอยู่กลางป่าเพียงลำพังอีกฝ่ายรู้ดีว่ามันเป็นการกระทำที่พิลึกแต่จิตใจของผมตอนนั้นมันสั่งให้ทำแบบนี้ก่อนเปลี่ยนไปเล่าเรื่องตัวเองด้วยการกล่าวถึงคานะพอเห็นคุณแล้วทำให้ผมนึกถึงคนคนหนึ่งขึ้นมาคุณช่างมีความละม้ายคล้ายคลึงกับแฟนเก่าของผมเหลือเกินเธอคิดว่าตัวเองเป็นผู้หญิงที่น่ารังเกียจและคิดว่าไม่มีใครที่อยากใกล้ชิดเธอแม้แต่เลือดยังไม่อยากไหลเวียนอยู่ในร่างกายเธอเลยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เธอต้องการปล่อยให้เลือดเป็นอิสระจึงทำร้ายตัวเองเพื่อหวังให้มันไหลออกจนหมดตัวของเหลวเหล่านั้นกลับมีโครงสร้างคล้ายต้นไม้งอกออกมาจากบาดแผลและเกิดผลที่เต็มไปด้วยเลือดและยิ่งมันออกผลงดงามมากเท่าไหร่ร่างกายของเธอก็ซูบเซียวลงทุกวันจนท้ายที่สุดก็เสียชีวิตในวันที่เลือดถูกถ่ายไปสู่ต้นไม้ทั้งหมดซึ่งมันก็ทำให้ผมจินตนาการไปว่าบางทีเธออาจมีชีวิตอยู่ได้ไปอีกนับพันปี กลางดึกอันไซตื่นขึ้นมาด้วยอาการเวียนหัวก่อนตระหนักได้ว่าตัวเองถูกมาสุดะวางยาระหว่างทานมื้อเย็นก่อนเดินลงไปชั้นล่างเพื่อตรวจดูว่าคานะปลอดภัยดีหรือไม่แต่ยิ่งเข้าใกล้มากเท่าไหร่รอยเลือดยิ่งเด่นชัดมากขึ้นทุกทีแวบแรกเขาคิดว่ามันคือเลือดของคานะแต่หลังจากเดินไปเจอห้องแห่งหนึ่งเขาก็ตระหนักได้ว่าไม่ใช่สุดท้ายมาสุดะก็ปรากฏตัวขึ้นและอธิบายให้รู้แจ้งแจ่มชัดว่าสิ่งที่คุณเห็นตอนนี้คือร่างกายของแฟนเก่าผมที่เล่าให้ฟังในตอนแรกและนี่คือสภาพปัจจุบันของเธอก่อนสาธิตให้ดูว่าผลไม้ทุกลูกล้วนมีชีพจรเต้นอยู่อันไซที่รู้สึกตกใจจึงถามว่าคุณทำอะไรกับคานาแล้วตอนนี้เธออยู่ที่ไหน อีกฝ่ายสวนกลับว่ากำลังละเมออยู่หรือไงคานะก็พักอยู่ห้องเดียวกับคุณไม่ใช่หรือเวลาเดียวกันอันไซเกิดปวดหัวขึ้นมาและทรุดลงกับพื้นมาสุดะบอกว่าคุณควรพักผ่อนให้เต็มที่ก่อนปลีกตัวออกไปแต่ในขณะนั้นเองร่างกายของชายซูบผอมที่เป็นหนึ่งในภาชนะให้กับผลไม้เลือดก็ได้กล่าวเตือนให้รีบหนีไปและเปิดเผยให้ฟังว่าเรื่องราวที่มาสุดะเล่าเกี่ยวกับแฟนสาวของเขามันเป็นเรื่องโกหกทั้งเพความจริงแล้วชายคนนั้นคือแวมไพร์ที่ต้องการผลิตผลไม้เลือดให้ตัวเองได้อิ่มหมี่พีมันและฉันคือหนึ่งในชาวบ้านของที่นี่ซึ่งถูกจับตัวมาปลูกลงดินด้วยน้ำมือของมันหลายปีก่อนมาสุดะปรากฏตัวขึ้นและทำลายหมู่บ้านจนพังยับเยินก่อนใช้เวทมนต์อันน่าขยะแขยงเปลี่ยนผู้คนให้กลายเป็นพืชที่ให้กำเนิดเลือดสิ่งที่นายเห็นตอนนี้คือสภาพสุดท้ายของพวกเราก่อนจะดับสูญไปตลอดกาลและหากไม่รีบหนีไปมีหวังได้กลายเป็นซากมัมมี่กรอบแห้งไม่ต่างอะไรกับฉันแน่นอนเนื่องจากมาสุดะกำลังมองหาการสังเวยครั้งใหม่และพวกนายคือเหยื่อรายต่อไปอันไซที่ได้ยินเช่นนั้นจึงรีบปีไปหาคานาและเตือนให้เธอรีบหนีออกไปจากที่นี่แต่ก็ถูกมาสุดะเข้ามาขวางและบอกว่าพวกคุณไปไหนได้ไม่ไกลหรอกเพราะยังไงก็ต้องย้อนกลับมาอยู่ดีเหตุผลเพราะที่คอของคานาปรากฏต้นไม้ที่เริ่มเติบโตเป็นเพชรพลอยแห่งความมืดและหลอดเลือดดำจะดูดชีวิตออกจากบุคคลนั้นๆอย่างไรก็ตามเพราะความหัวรั้นของอันไซเขาพาคานะออกจากบ้านโดยไม่สนใจคำเตือนซึ่งระหว่างทางกิ่งก้านที่คอของคานะกำลังเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆรวมไปถึงแผลถูกกัดที่มือของอันไซในตอนแรกก็ได้มีผลไม้เลือดเติบโตได้เช่นกันเขาหวนนึกถึงคำพูดของมัมมี่ก่อนจะจากกันในตอนนั้นที่แอบกระซิบบอกว่ายังมีอีกวิธีหนึ่งที่จะหลีกหนีชะตากรรมนี้ได้แม้ไม่คุ้มค่าที่จะแลกก็ตามนั่นก็คือพวกเขาต้องกินผลไม้ที่งอกออกมาจากร่างกายเพื่อเปลี่ยนให้ตัวเองกลายเป็นแวมไพร์โดยสมบูรณ์แต่สิ่งที่ต้องแลกมาหลังจากนั้นคืออาการกระหายเลือดที่ต้องหามาชโลมลำคอให้ชุ่มฉ่ำอยู่ตลอดเวลาซึ่งแสดงให้เห็นว่าไม่อาจใช้ชีวิตอย่างคนปกติได้อีกต่อไปและต้องสูญสิ้นความเป็นมนุษย์ถาวรแต่ยังไม่ทันที่อันไซจะตัดสินใจว่าจะเลือกทางไหนจู่ๆคานะก็กินผลเลือดสดๆจากคอตัวเองแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ YouTube Premium ราคาถูก ก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือจะสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้ครับ Blood Bubble Bushes ได้คะแนนจากเว็บ IMDb อยู่ที่ 6.7 คะแนน หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ